เป็น เป็นงานสมัยใหม่นะครับ ผสมนะแต่ว่าก็งานโบราณนี้จะไม่เห็นลายแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเหลี่ยมธรรมดานะครับ แต่ว่านี่ผมก็จะให้ดูเหลี่ยมนะให้ดูเหลี่ยม เพราะว่าปกติแล้ว ลูกฟักข้างหลังเขาก็จะเรียบ เรียบแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นเกล็ดหรือเป็นลูกฟักแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ ด้านหลังจะเรียบดูเรียบนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ แล้วแต่ลูกค้านะครับ ลูกค้าสั่งต้องการคิ้วสองด้าน แล้วก็ทำให้สองด้านเลยนะครับ ทำให้สองด้าน อันนี้เดี๋ยวเราก็ใส่ลูกฟัก ก็ลูกฟักอันนี้ก็เป็น แบบเกล็ดเกล็ดใบปือแบบนี้นะครับ บนเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะ ขัดแต่งแล้วก็ประกอบวันสองวันนี้แหละครับ แล้วก็มีตรงกลาง ตรงกลางนี้ก็จะเป็นลูกฟัก แบบนี้นะ อย่างนี้นะ แล้วก็ ด้านล่างก็จะเป็น แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดใส่ประมาณนี้นะครับ ก็เอามาให้ชมนะครับ ก็ ไม่ได้ ลงคลิป เท่าไหร่นะครับ หมู่นี้ห่างหายไปนานนะครับ ก็ยุ่งยุ่งงานอยู่ครับ เดี๋ยวก็ อันนี้ก็จะจิกมุมนะครับ จิกมุมใช้สิ่วโค้งสิ่วเล็บมือจิกนะครับ จิก ก็เอาไม้ชมกันนะครับ ไม้ชม เป็นเป็นงาน ไม้ใหม่นะครับ ไม้ใหม่ไม่ใช่ไม้เก่านะครับ แต่ว่าเราก็จะเลือกไม้ที่ค่อนข้างแก่นแก่นดีนะครับ อายุได้หน่อยนะครับ เพื่อใช้งานได้ทนทนนะครับ